ธุรกิจอื่นเนี่ยเขาอาจจะเน้นไฮเทคใช่ปะเขามี เอ ไอ ไฮเทค แต่ธุรกิจประกันชีวิตเราเน้นไฮทัช ไฮทัชก็คือการดูแลมนุษย์ดูแลมนุษย์เนี่ยต่อให้ธุรกิจจะไปข้างหน้าอย่างไรก็แล้วแต่พี่น้องเห็นด้วยไหมว่าเรานะเรานิยมคนมาดูแลมา take care เอาง่ายๆเลยวันนี้คุณโทร call center เนี่ยกว่าคุณจะติดต่อธุรกิจธุรกรรมคุณเจอ เอ ไอ ไม่รู้เท่าไหร่คุณเจอไม่เจอมนุษย์สักทีคุณหงุดหงิดไหมคุณหงุดหงิดมากเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณโทรไปบริษัทไหนอุ้ยมีมนุษย์รับคุณรู้สึกดีไหมเออรู้สึกดีเฮ้ยรู้สึกใจชื้นว่ากูได้คุยกับคนเนี่ยความหมายก็เหมือนกันก็บอกซื้อประกันชีวิตก็คือการเลือกซื้อตัวแทนคุณจะซื้อกับ เอ ไอ ก็ได้ไม่ผิดหรอกในอนาคตคุณจะซื้อประกันออนไลน์ที่ไม่มีมนุษย์นะหมายถึงว่าที่ไม่ได้มีมนุษย์ดูแลนะเดี๋ยวคุณจะซื้อประกันกับช่องทางอื่นน่ะที่มันไม่มีมนุษย์ดูแลก็ไม่ผิดคุณอาจจะบอกอุ้ยทางนั้นถูกกว่าแต่อย่าลืมถูกกว่าก็แลกมาด้วยการบริการที่ ไม่มีไงถูกไหมเอออย่างนี้เป็นต้นดังนั้นพี่น้องไม่ต้องกลัวนะครับธุรกิจประกันชีวิตยังไปได้แน่นอนขอเพียงคุณทำให้มันครบที่ผมบอกนะคุณต้องพัฒนาตัวเองนะครับ
Okay. Yes!